ปัสสาวะแสบขัดเหม็นฉุนมีฟอง สีเปลี่ยน สัญญาณเตือนโรคร้าย อาการปัสสาวะแสบขัดเกิดจากการติดเชื้อ หรือมีแผลที่อวัยวะเพศ ปัสสาวะมีฟองเกิดจากโปรตีนรั่วจากโรคไต ปัสสาวะกลิ่นเหม็นฉุนเกิดจากการติดเชื้อหรือกินอาหารและยาบางชนิด ปัสสาวะสีเปียดเกิดจากถ้าสีเข้มเกิดจากดื่มน้ำน้อยหรือกินอาหารและยาบางชนิด ปัสสาวะสีแดงเกิดจากการมีเลือดออกจากโรคนิ่ว โรคเนื้องอก โรคมะเร็ง ปัสสาวะสีเหลืองเข้มเกิดจากโรคถุงน้ำดีอักเสบและโรคตับ ปัสสาวะสีขุ่นเกิดจากการติดเชื้อและการกินโปรตีนมากเกินไป ปัสสาวะบ่อยเกิดจากการติดเชื้อโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ ปัสสาวะมากกว่าน้ำที่ดื่ม อาจเป็นโรคเบาหวาน โรคเบาจืด โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต หรือกินยาขับปัสสาวะ ปัสสาวะลำบาก เกิดจากการอักเสบ โรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ โรคต่อมลูกหมากโต หากมีปัญหาเรื่องปัสสาวะผิดปกติควรรับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ ปรึกษาปัญหาสุขภาพที่ประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โทร 043-771325